สวัสดีทุกคนครับ มื้อนี้คนนอนท่งออกเลาะนะครับพี่น้องกับบรรยากาศ ลมพัดวิววิวนะครับ ฮ้อน นะครับตอนนี้ก็ประมาณ มอสิเที่ยงแล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสพักรถพักมีแห้งล้างหน้าล้างตาให้ชุ่มให้เย็นนะครับพี่น้อง อยู่ปั๊มน้ำมันนะครับ
หน่วยเขาสิขนาด
เนี่ยนะครับห่มไม้ขนาดใหญ่
ผลขนาดหน่วยเขาสิใหญ่นะ
นะครับก็รู้สึกว่าเย็นดีนะครับพี่น้อง
แต่ว่าที่นี่
จังได้พี่น้องเข้ามาก็ซอยเป็นกำลังใจให้คนนอนท่งในเด้อนะครับมื้อนี้ออกเลาะนะครับพี่น้อง
สิมีพริกอยู่สามประเภทนะครับ มีพริกงามนะครับงามก็คือรุ่นแรกเป็นได้งามเพิ่นออก
แล้วผมจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ นะครับ อยู่ปั๊ม น้ำมันนะครับ
ต่อมาก็สิเป็นพริก
ทางออกไปสตึกนะครับพี่น้อง
พริกยอดก็คือรุ่นที่
นั่นนะครับรถคนนอนท่ง โอ้นครับ ปั๊มน้ำมัน
เป็นรุ่นที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
ก็ถือโอกาสมาจอดอยู่ข้างห้องน้ำนี่แหละครับพี่น้อง
แต่ว่าพริกงามน่ะเพิ่นเพิ่นอุดมสมบูรณ์ก็จริงอยู่แต่ว่าเพิ่นสิบ่ค่อยให้
นะครับ พูดครับปั๊มน้ำมัน
เพิ่นสิเน่าเพิ่นสิเปื่อยเรื่องเรื่องการ
มาล้างหน้าล้างตานะครับ เฮ็ดภารกิจส่วนโตในห้องน้ำห้องใน
อันดับที่สามก็คือพริกป้ายนะครับ
แล้วก็พักมีแห้ง สักระยะหนึ่งจึงค่อยเดินทางต่อครับพี่น้อง
พริกป้ายก็คือหลังจากที่เพิ่นต่อยอดออกมาออกแล้วนะครับ
นะครับ
เพิ่นก็เริ่มจ่อหน่วยใหม่นะครับพี่น้อง
ก็คือว่าเลยเนาะพี่น้องคนเฮามันต้อง
เพิ่นสิมาเริ่มต่อต่อหน่วยใหม่พริกป้ายก็สิใช้ระยะเวลาแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
อ่า ก็ต้องสู้เนาะครับ ต้องทำมาหากิน แต่ละคนแต่ละท่านนะครับที่
ถ้าเขาอุดมสมบูรณ์เขาก็สิโป่งยอดออกมาเรื่อยๆแล้วก็ ออกยอดออกพริกหน่วยไปเรื่อยๆ
แต่ละคนแต่ละท่านก็ต้องดิ้นรนนะครับพี่น้องเพื่อความอยู่รอด บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทุกสาขาอาชีพนะครับ ข้าราชการกรรมกร ชาวไร่ชาวสวนชาวนานะครับ อ่าแม่บ้าน ทั่วไปนะครับ ทุกสาขาอาชีพแหละนะครับพี่น้อง มื้อนี้คนนอนท่งกับพักฮ้อนนะครับ บ่ทันมีคลิป ก็เลยออกมา เฮ็ดคลิป อีก แนวทางหนึ่ง ซึ่งก็บ่แม่นแนวทางของผมดอก <laughs> นะครับกับบ่แม่นคนเว้าเก่งคุยเก่งปานนั้นนะครับพี่น้อง ก็เลย ลองลองเบิ่งนะครับเพราะว่าเฮา อยู่แต่นำรถตลอดนะครับ เข้าหมู่บ้านก็ แล่นหาแต่ร้านค้า เพื่อที่จะได้จำหน่าย นะครับวัตถุดิบของเจ้าของ หาขายทั่วครัวครับพี่น้องนะครับก็เลยฮ้อนแห้ง ประกอบกับกับเป็นหวัดนำลมทอ ใส่หน้ากากกับบ่อยู่นะครับหายใจกับฝืดๆเครื่องๆนะครับก็เลยพักผ่อนจักน้อย พอมีแห้งไปต่อ นะครับ จังไดพี่น้องก็แดดฮ้อนๆนะครับ ก็ให้เขาห่มเขาเงากันเด้อพี่น้องอย่าสู้แห้งหลายแดดนะครับ เดี๋ยวสิเป็นโรคฮีทสโตรกนะครับโรคความร้อน โรคนี้คันจับแล้วก็ ถ้าผู้ใดสู้ความร้อนนะครับเป็นเวลานาน ระบบหายใจก็ บ่ทันนะครับคืออากาศร้อนก็สิเฮ็ดให้ช็อกนะครับ ภาษาสากลเพิ่นก็ว่าสิว่าก็สิว่าโรค heat stroke นั่นแหละนะครับหรือจั่งใดก็คนนอนท่งก็ว่าผิดว่าถูกก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ แลงมาบัดนี้ มืดครึ้มนะครับเสียงฟ้าหึมพำหึมพำ กะจักไปตกทางใดดอกพี่น้องเอ้ยนะครับคันค่ำมาแลงมา เสียงฟ้าเสียงฝนนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปตกอยู่ไส มื้อนั้น มื้อใดก็คิดต่ออยู่ ว่าสิตกก็บ่ตกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรวม อาศัยว่านั่งพักผ่อนไปนำโตนะครับ ถ้าเบิ่งมื้อแลงนี่ร้อนๆแบบนี้ แต่ว่าฟ้าก็ใสอยู่พี่น้องครับ บ่ค่อยมีเมฆ เมฆห่างๆ พอแม่นแต่บ่บดพอเทื่อนะครับ ถ้าซ่อมเบิ่งยามบ่าย ยามบ่ายก็ กลุ่มเมฆก็สิหนา ทีนี้ก็ กลุ่มฝนก็สิมาลมก็มาพร้อม ฟ้าพร้อม ก็บ่ฮู้ว่าสิตกอยู่หม้องใดนะครับพี่น้อง จั่งใดก็พี่น้องที่ อยู่กลางท่งกลางทานะครับ ฝนตกมืดฟ้ามืดฝน ก็ฟ้าวเข้าห่มเข้าเงานะครับอย่าไปสู่นะครับถ้างัวอยู่กลางท่งก็ ฟ้าวนะครับเอาเพิ่นเข้ามาเมียนในคอกในเฮือน อย่าฝ่าฝนไปนะครับพี่น้อง คันบ่ซั่นก็ปล่อยให้ฝนหยุดก่อนนะครับ ให้ฟ้าเซาให้ฟ้าเซาเหลื่อมเซาแลบก่อน จั่งค่อยออกไป เอาสัตว์เลี้ยงของเราเข้าคอกเข้าเฮือนนะครับ เอาเข้ามาพักก่อน ถ้าตกแต่เว้นมืดแต่เว้นก็ บ่เสียหายนะครับค่ำๆหลังจาก ฟ้าฝนเซาเราก็จั่งค่อยไปกินหญ้าอีกรอบหนึ่ง มื้อนี้คนนอนท่งก็บ่ได้เปิดน้ำโอ้ยเปิดหญ้าไว้ซ้ำพี่น้องโอ้บ่ได้ตัดหญ้าไว้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนะครับ เนื่องจากงานที่เฮ็ด คืองานเฮ็ดถั่วแพ็คถั่วนี่แหละ แล้วค่ำนะครับประกอบกับคันเนื้อคันโต <laughs> คือสิบ่สบายนะครับพี่น้อง ก็เลยอัดยาเข้าไปสองเทื่อนะครับ ก็ระยะห่างกันก็เจ็ดแปดชั่วโมงอยู่ดอก รู้สึกว่าไข้แน่แล้วก็เลย ออกมาได้ในมื้อนี้แต่ว่า ภายในบ่ายมื้อนี้ งัวบ่มีหญ้ากินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่ายๆค่ำๆค่อยกลับไปตัดให้เพิ่นกินเลยนะครับ แต่แดดร้อนปานนี้ผมว่าเวียนเข้าคอกหลายหลายรอบแล้ว เพราะว่าสัตว์เลี้ยงผมนี่เพิ่นออกไปบ่พอคาวนะครับเพิ่นก็คือต่อแต่ หญ้าในห้าง ก็สิพากันมาเข้าบ่ได้เพิ่นก็สิฮ้องเอิ้น นะครับถ้าเฮาเอาลวดขังทางไว้บ่ให้เข้าคอกเข้า บริเวณพื้นที่ใดนะครับก็ไปลัดไว้ใกล้ๆพุ่นละ เพิ่นก็สิฮ้องใส่เบเบเบนะครับ แล้วก็เบิ่งคันเวลาสมควรแล้วก็จะค่อยไปปล่อยเพิ่นเข้ามา ก็อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นั่งพักผ่อนนำแล้วก็ถือโอกาสอัดคลิปไปนำก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ผ่านเข้ามา เบิ่งคลิปให้นะครับ ก็บ่ได้มีสาระหยังดอกนะครับเว้าเรื่อง ความเป็นอยู่เรื่องการทำมาหากินนะครับเรื่องฟ้าเรื่องฝน ก็ขอพี่น้องโชคดีมีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะครับ จังไดก็ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับอีกหนึ่งช่องนะครับมือใหม่สร้าง YouTube คนนอนท่งชาแนลเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ จังไดก็ซอยกด ไลค์ นะครับคันเห็นว่าดีมีประโยชน์ ก็ซอยกด แชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็พอสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปของคนนอนท่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็โชคดีมีความสุขกันทุกคนทุกท่านครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ